ดกลัวสิฮอดบ้านเฮาตายพอดีเนาะ
อยู่กระทะล้มครับ
โอ้ย ปลาเขียงตายยากดิ
โอ้ย
โอ้ย
เอา
เอาไปส่งรถข่อยเนี่ย
วานให้ยังแฉเอาไปส่งอีกพี่น้อง
ไปทีเดียวหั่นล่ะบ้านเขา
ครับผมพี่น้องสวัสดีครับพอกับบ่าวหนึ่งพี่น้องแห่ไหมพี่น้องร้องแห่ไหม
เป็นบ่น้อเด้อเด้อเด้ออย่าไปลูก
เออจะดับ
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเอ้ยว่านไปหุ่น
โอ้ยหลายนะเก่งมากระเดือด
สัน สันลง
ป่ามันเป็นไงบ่พ่อ
ไงอยู่ครับไงอยู่โอ้ยมันสู้อยู่มีลายจะไปกิน
วานไปพุ่นเนี่ย
เอาไปปล่อยเนาะ ไปปล่อยใส่สานะ
ปล่อยบ่
โอ้วานไปพุ่นน่ะ
ครับ เจ้าวานเป็นอย่างวะ
วานไปพุ่นพ่อนี่
อืม
แหน่บ่
โอ้โห
คนคือว่าบอก
โอ้ย
เอาไปปล่อยมันสิใหญ่บ่พ่อใหญ่
ฮะ
ถ้าเราไปปล่อยมันสิใหญ่บ่
โอ้โหยังไงวะ
อ่ากิโลละเจ็ดบาทหนึ่งสอบนี่
สอบป้าบ่นี่
แม่นสอบปลากิโลละเจ็ดบาทหนึ่ง
ขายขายขายไอ้โลละห้าบาทนี่เออโลละห้าโลละห้าบาทไผเดียวเนี่ยนั่นดิ
สอบปลาสอบ
เออ
เดี๋ยวเด้อยายอย่าเฝ้า
มาทางแก้มกันหกเว้ย
โอ้ยยาวหนาก็บาท
เดี๋ยวพักพ้องมาใส่
โอ้ย
บ้าที่พ่อเลยทีเดียว
พ่อใหญ่
ไปปวดเอาเด้อ
ยกสะดุ้งสิบ่ปะโทบ่นี่
สะดุ้งก็ได้กันแล้ว
เอาหันคือกันบ่กับเพิ่นบ้านมาหันระวังเด้อ
โอ้ยนั่นก็คนขับรถเนาะภาสิวานแหแตกบ่
ไปปวดเอาเด้อ
โอ้ยคือหลายแต่ว่าฟังฟัง
บ่บ่ปวดซอยนี่
บ่ปลดซอยบ่
บ่บ้านให้ซื้อ
โอ้ยปล่อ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 ยเห็นตัวหน่อยมันออกก่อนคิดถึง
ว่าไป
โอ้ย
บ้านไหนซื้อเนาะไปปลดให้นี่
ไปอย่างลุย เก่ง เดี๋ยวจะปลากินหน่อย เดี๋ยวจะไปนิดหน่อย
บ่เอาไป
โอ้ยเบิ่งเลย
ปลาถูก
โอ้โห
อ่าสิปลดแนวใด
บ้านไหนซื้อบ่ปลดให้เองมา
โอ้ยเทือเดียวพอเลย
พ่อก็ยังว่าสัตว์บาท
เออ
โอเคเหรอ
เออ
นั่งปดไปผมอยู่คน เมื่อกี้มันปวดยากแล้ว
หอยคางรถผู้เดียวว่าทุกคนอยู่ข้างรถบ่
นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวกันน่ะอันอันนี้มันมั่งมั่งธรรมดาเลยกันตอนนั้นลงนี่แห้งแล้วเลยนี่
บ่ทอดบ่ยากดอกล้างน้ำแล้วใส่เกลือใส่รสใส่รสดีลงไปมาทอดเลย
ตอนลงทีเดียวนี่ บ่กล้า บ่กล้าบ่กล้าบ้านเลยตัวนั้น
เออตัวนี้ออกมันปลดไง
ท้องมือ
ตอนนี้มันพ้นงาน
ว้าป้า
ท้องแรงมันเกลือไปเลย
สั่นลงกะละมังเลยเนาะ
แม่น
ไปหอดก็ล้างน้ำแล้วก็ใส่ชุดรสดีลงไปบ่ใส่กับมักเกลือเอาสูตรใส่ยังไงบัดนี้ก็ทอดกรอบๆเลยบัดนี้
ทอด แม่นแม่นบ่
ตำสมหมูซาใส่เลย
โอ้ยพ่อใหญ่ข่อยอยากยกสะดุ้งตัวน้อยๆนี่ป้าหยังนี่
เอาสิไปยกไว้จะถูกขึ้น
เฮ็ดสมปะหน่อยเนาะ
โอ
เอาหันมัน้
ย
ปาดกลัวสิฮอดบ้านเฮาตายพอดีเนาะ
อยู่กระทะล้มครับ
โอ้ย มาเฉียงตายยากดิ
โอ้ย
โอ้ย
เอา
เอาไปส่งรถก่อนเนี่ย
วานให้ยังแฉเอาไปส่งอีกพี่น้อง
ไป ทีเดียวหั่นล่ะบ้านของเทียเลย
ครับ สวัสดีครับผม พี่น้องบอกกระบ่าวหนึ่งคนหมานพี่น้องหมานบ่หมานเบิ่งเอาเถอะโอ้ย
เอากรอบใส่ถุงเลยนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
เฮียเฮีย
แม่นี่ดิ
ครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อย่าปาอย่าปาแม่พ่ออย่าปา
จับพี่พ่อจับมั้งจับเด้อจับ
ปลาหยังน่ะ
จับถุงนี่จับถุงนี่
เธอจับช่วยแม่ก่อน
ปลาหยังนั่น
จับถุง
แม่ปลาหยังนั่นมึงค่ะ
ปลาเข็ง
หนูหนูจะเป็นลมเด้อ
เรียน
แล้วบ่น้องมือนี่อย่าอย่าสั่นออก เอาถุงถอดใส่เลย
โอ้ทันทันน่ะมัน
เฮ้ยแม่
ต้อมนะ
แม่ปลา
ครับ
นั่นเด้ พ่อนี่น้ำพ่อพ่อยังนี่
ตักกระเดือดลูก
พ่อเอาติละพ่อเอาวะพ่อเอาบนนี่แม่จับ
เด้อ
อยู่ใส่ห่วยห่วยสำรานบ่นี่
บ่
อยู่
ห้วยข่า
เออห้วยค้า
บนไหลมากันเด้
เดี๋ยวอยู่ใต้ท้องรถนี่แม่ แม่อยู่ใต้ท้องรถ
ครับครับ
ห้วยค้าพี่น้อง
บดทั้งบนก่อนนั่นยานทั้งนั้นลงมาบดทั้งบนไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วค่อยดึงขึ้นไปนำ
เออถือขึ้นถือขึ้น เออ
เขาว่าม้วนใส่ถุงเมือโลดเป็นหยัง
เออใส่ก็ได้
อ๋อ พอทีว่านอีกนิดนึง
ทั้งบนเออบดทั้งบนไหลลงมาเรื่อยๆกัน
พ่อพ่อใหญ่ได้เป็นสอบเนาะ
เอาอีกเทือหนึ่งก่อน
แม่นั่นแม่เอาแม่จับมาทำไม
มาบ้านทีเดียวมึงอะรถเนาะสมทบระวายดี
โอ้ย เอาสะดุ้งมาโยงแหม เนาะ
อ๋อปวดซอยแล้วนี่บริเมือบ้านไงนี่น้อง
โอ้ย เจ้าสิปลดแนวใด
แม่จับไหมเนี่ยแม่นั่นเนี่ย
บ่าวเด้อบ่าวเด้อก็ปลดปลาก็บ่เป็นบัดนี้ เอาเอาบ่าวเด้อ
จับถูกเป็นเนาะ
หนูจับถุง
ว้าแม่มันจะลงน้ำ
เขาจะป้าปลดมั้งจะขึ้นมาปลดทีเดียวมั้ง
ฮะ
จะขึ้นมาปลดทีเดียวสั้นสั้นสั้น
เดี๋ยวเทเทเอาให้ถุงมันก่อน